บ่ายวันนั้น เราได้พบซากสัตว์ใหญ่ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่น มันเป็นกวางตัวเมียขนาดน้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมที่ถูกฝูงหมาป่ากัดตาย หมาป่าอาจถูกสัตว์ที่แข็งแรงกว่าชนิดอื่นรบกวน พวกมันจึงทิ้งซากไว้หลังจากที่ได้กัดกินเนื้อบริเวณช่วงท้องไปไม่มากนัก บางทีคืนนี้เราควรจะหาโอกาสขัดห้างเพื่อเฝ้าซาก แม้ความหวังในการพบสัตว์ลงกินซากจะเหลืออยู่เพียงริบหรี่ เนื่องจากซากกวางตัวนี้กำลังถูกตัวหนอนรุมแทะเนื้อจนแทบไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เราก็ยังหวังว่าอย่างน้อยที่สุด กลิ่นที่โชยฉุนจนน่าเวียนหัวของมัน อาจไปกระตุ้นให้สัตว์กินของเน่าประเภทชะมดหรือแร้งได้มาพบเข้าบ้าง การนั่งคอยให้สิ่งในธรรมชาติดำเนินตามครรลองของมันเองต่อไปนั้น ก็คงนับยาวต่อไปตลอดทั้งวันทั้งคืน